ระบบรักษาความปลอดภัยการเข้าใช้งานระบบ คือระบบความปลอดภัยที่ป้องกันการเข้าใช้งานจากบุคคลภายนอก จึงจำเป็นต้องมีการเข้าสู่ระบบเพื่อยืนยันตัวตนในการเข้าใช้งาน โดยสามารถทำได้ดังนี้ ผู้ใช้งานเปิดเว็บเบราว์เซอร์ แล้วไปที่ URL www.deep.go.th คลิกเลือกที่ปุ่ม สมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ ที่แถบเมนูด้านบนขวามือ จะปรากฏหน้าต่างให้เข้าสู่ระบบ ให้ผู้ใช้งานกดที่ปุ่ม เข้าสู่ระบบ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง แสดงข้อกำหนดในการให้บริการ และนโยบายความเป็นส่วนตัวของระบบ ให้กดที่ปุ่มยอมรับ เพื่อรับทราบข้อกำหนดและนโยบายความเป็นส่วนตัว ในหน้าต่างนี้ให้ผู้ใช้ลงชื่อเข้าใช้งานระบบ โดยกรอกอีเมลที่ผู้ใช้งานได้รับ ในขั้นตอนการลงทะเบียนก่อนหน้านี้ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่มถัดไป ใส่รหัสผ่านผู้ใช้งาน และกดปุ่มถัดไป จากนั้นจะปรากฏหน้ารายงานของระบบขึ้นมา เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบสำเร็จ